สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงๆครับ ตอนนี้วันนี้ซ้อมเที่ยงนะครับ วันนี้ซ้อมเที่ยงนะครับผมเมื่อคืนนี่ฝนถล่มพี่น้องเอ้ยนี่ก็มืดมากเลยนี่ครับบรรยากาศนะครับพรุ่งนี้แล้วครับ พี่น้องพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ สวัสดีครับลุงตู่
สวัสดีครับ
มาแต่เช้าเลยนะครับ ไม่เจอกันนานนะ
เพิ่งกลับมาจากบ้าน อืม ไปเยี่ยมญาติ
สบายดี
สบายดีตรวจ
สวัสดี
ซื้อหวยยังวันนี้
ยังยังเดี๋ยวจะซื้อซื้อตัวละยี่สิบสามสิบพอไม่ซื้อเยอะหรอกพวกนี้
เอาซื้อน้อยแล้วทะเบียนรถขึ้นสวยเลยทะเบียนรถออกไปยัง
ฝันว่าฝันว่ากระจกแตกหมดเลย
โอ
เดี๋ยวจะซื้ออยู่ห้าสามกับสามศูนย์
้ อืม คือคือคือ
ที่หาสามสามศูนย์บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนถล่มโอ้ยลุงกูไม่ขาดหมดเลย
ลมแรงบ่
แรงลมแรงมากเลยเมื่อคืน
น่ากลัวเนาะไม่พึ่งเอา
น่ากลัว มันใช่พัฒนาเพิ่นนัดซ้อมเที่ยงนะครับมื้อนี้ก็เริ่มเริ่มทยอยทยอยมากกันครับฝนกระมวลชัยมาแหละ <coughs> เดี๋ยวมาแล้วครับ เริ่มทยอยทยอยมาแล้วเบิ่งฝนถล่มเมื่อคืนนี่โอ้ยสวัสดีครับกมลชัยอ่าสวัสดีครับ คือมาแต่เช้าเธอมื้อนี้มาดคุยกับหมามีป้าป้าหมามีโพดโพเนาะคือสิโตติดกันตลอด24ชั่วโมงเนาะ
เจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดติ เจ้ามาฮอดโทรศัพท์เจ้าคือบ่ว่างเลยติ
เอา
เนี่ยแต่ผู้นั้นผู้นี้มันเป็นทางไหน
สิ สิวดล
ไม่หยัง
อย่ามาเว้านะ
ชนชนชนเราเลยนะ
ไม่หยัง
อย่ามาเว้านะ
ชนเราเลย
อุ้ย
ชนแล้ว
ต้นนักยาต้นนักยา
เดี๋ยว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 
เที่ยงตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด
ทำไมมาสายอ่ะ
จับทายคุณที่ล่ะ
เอาติ
เอาฟังเสียงมาฟังเสียงบัดฟังเสียงจม
ทำไมมาสายอ่ะ
สายอหย่างเขานัดจะมอง
เขานัดเที่ยง
เขานัดเที่ยงตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดจ้า
อย่างน้อยเรา
ดูเวลาด้วยจ้า
อย่างน้อยเราก็ต้องมารอเขาสักสิบห้านาทีสิ ไม่ใช่มา
สองนาทีก็พอแห้งแล้ว มีคนมาหรือยัง
มีแล้ว
ใคร
ป้าป๊านี่ไง
ก็มาไล่เรียกกันหนึ่งนาทีค่ะ
เสนอหน้ามาก่อนเพื่อนเลยวันเนี้ย
โอ้ยอะไรเดียกันหนึ่งนาทีพะนะเขามาก่อนแต่
โอ้ย เออ
ห้าโมงครึ่ง
เออ มาดขนาด
สาธุเด้อจะมาหาโมงเคืองเถอะเบิ่งนาฬิกาเนี่ยว่าข่อยโทรหาเจ้าจะโมง
เออ เออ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 
เอาแม่
แม่
เอาแม่
เออ คือสิโทษ
เขาหยานละบ่ตื่นเขาหยานละบ่ตื่น
เออ
ได้ยินบ่นั่นได้ยินบ่นั่น
เอาเอาจั่งซี้ซะ ลงมาเว้าทางล่างซะ <laughs> เอา
เขาเหรอยานเขาเหรอยานเพิ่นบ่ตื่นพี่น้องโทรปลุกอย่างดีโทรไปติดสาย
เออ อืม เอาติดสายติ
ติดสายอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊า ดพอบักแผนเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้
แต่
เจ้าโทรคุยกับ
เป็นจังไดกระดักกระ
อ๋อแล้วโทรคุยกับแม่รวย
เออ ให้รวยลงไป เดี๋ยว
แม่รวย แม่รวย
บ่แม่น
บ่แม่นแม่รวย
บ่แม่น
บ่แม่นแม่รวยเด้แม่รวย
โทร โทรสั่งชามากินอยู่
สร้างเบิดปี
ฮะ โทรสั่งชามากิน
สร้างเบิดปี
บ่เป็นหยัง
บ่แม่นสั่งบอกว่าโทรสั่งชาไข่มุกมากินอยู่
ป๊าดโทรหาซาไข่มุกแหม
โทษยังก่อน
เออ นั่นนั่นจัดการเลย
ว่าคักแท้
ชาไข่มุกว่าซั่นเออเออ
มันเป็นน้ำไหนฮะ
เออ
เป็นหยังคือบ่ว่า
เออ โทรคุยเลย
โทรลงไปเปียงมันโทรฟรีนะโทรลงไปหูจักโทรหาจักเทียแน่
สายบ่ว่างญ้อนโทรหาชาไข่มุก
บ่แม่นข่อยสิถึกเลขแต่ข่อยศูนย์มื้อนี้เลขมีศูนย์มีน้อง วิ่งศูนย์ลูดศูนย์ไปเลย
03 03 03 เคลียร์กันให้มันลงตัวเลย
บ่เคลียร์แล้วบ่มีนะเคลียร์
เดี๋ยวยายไล
หือ
ข้อยนี่มาฮอดก่อนเจ้าข้อยถ่ายเจ้า
อืม
ข้อยบ่ทันลงรถเจ้ามาถ่ายอิหยังได้ก่อนอีกแล้วบัดได้ก่อนหมู่อีกล่ะ
อ้าว
เบิ่งเสียให้เบิ่งบ่เสียนี่
เออ ๆ ๆ
นี่ข่อยโทรบัตรแรก
เออติดสาย
ติดสายเห็นบ่
โอ๊ย
ลงมาเพิ่นเอิ้นแล้วนั่นเนี่ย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 จักโมงจักยาม
อืมอืม เคลียร์กันเลยมื้อนี้
เดี๋ยวอิหยังลงมาเพิ่นเอิ้นแล้ว
สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่
44 เออ บ่ทันมาแม่นบ่
บ่
เพิ่นคือว่าเพิ่นมา5:30ขี้ตั๋ว
เบิ่งปากเขาโลดเบิ่งปากเขาเลยหนีมาลงมากินข้าว
ซื้อมากล่องเดียวน่ะ
คนเดียวตัวเนี่ยโทรหาว่าสิเอาบ่เฮาเป็นห่วงอย่างดีสิถามว่า
ติดสาย
เออสิแตกปลาแดกบองนั่นศูนย์
สแต็กชาไข่มุกอยู่
อยู่หั่นล่ะ
ป๊า
มาลงมากินข้าว
ด สิบ่โดนเลาเครียดขนาดเลย สิบ่โดนเครียดขนาดเลยครับพี่น้อง ป๊าดส่งเลาแหม ตัวเก่าครับพี่น้อง <laughs> ส่งตัวเก่าบ่ ส่งตัวเก่าบ่ ส่งตัวนี้หมานเนาะ เขาจกดีเนาะ ให้เขารวยหลายดีเนาะ เออ ไปเก็บไสน่ะ เออ กินนี่ละมาคือหยังไปพู้น นี่นี่นั่งกินนี่นี่ สิบรนนั่งกินนี่ โทรบ่ทันแล้วอยู่เดะหั้นยัง
บ่
ยังโทรอยู่
ศูนย์แล้ว
เออ
จะกินไป
กินแล้ว ตามสั่งคือกัน ข้างโลตัส อันนี้ข้าวมันไก่ติ
ข้าวมันไก่มันง่ายๆ
ซื้อเลขก็สิซื้อแต่
ศูนย์ศูนย์
ซับ ป๊าดบ่ทันมาเด้อบ่ทันมาสายอยู่
บ่บ่บ่
ป๊าดเฮ็ดใส่ใจกันคักเนาะ
มึงเจอมึงเจอเดี๋ยวปลาแดกบองต่อยดังคักๆจักมื้ออยู่บ่ให้ตั้งโตเลย
จัดการโลด สิได้ สิได้แต่งงานบ่ล่ะนี่ฮึบ่ตรงบ่แต่งแล้วบ่
เอ้ย แต่งแหม่มล่ะจำเป็นจั่งซี้
ฮะ
บ่แต่งมันล่ะก็สิเป็นจั่งซี้
เออ
อยู่ไปก็ปวดหัวหาผู้อื่นดีกว่า
อู้
เอามาแล้ว
มาแล้ว ยังอันยังคุยอยู่เดะ <coughs> เอ้าคือบ่คุคุยกับเลา ศ ศูนย์นี่เฮ็ดจั่งใดนี่ หม่ามี้ศูนย์แล้ว
ศูนย์โลดศูนย์บ่ถูกเลข
อ้าวศูนย์บ่ถูกเลขพะนะ
ฮะ เขาบ่เซาสวนแล้วเดะล่ะ
เออ แล้วเซาศูนย์แล้วหมดจักแก้วแล้วนี่
แก้วเดียว เจ้า เจ้าก็ให้ข้อยถ่ายแล้วซะก่อนแหน่จั่งมาถ่ายข้อย
ข้อย ข้อยกินแต่กาแฟโสมตอนเช้าสมองโล่งดี
อืมโอ๊ยข้อยไลฟ์สดซะบ่มาศูนย์แท้เบิ่งพี่น้อง
อืม
ค่าลิขสิทธิ์ก็บ่มีให้เราอั่นจักห้าบาทสิบบาท
เออ
เออ
จอต้องหั้น
อย่าเว้าดัง
เป็นหยัง
อั่น มันสิบ่ถูกเลข แต่ว่าซื้อเลย39มื้อนี้
เดือนหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่น
กับ 53
ให้มันออกมาเลยจ้า
ป๊าดเพิ่นซื้อเลยข้อยสิซื้ออยู่จักหน่อยบ่ทันได้ซื้อเลขจักบาทเดะนี่
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บ
แสดงว่าต้องกินไปกินซากไข่มุกหั่น
อืม ต๊า สมน้ำหน้า เขาโทรมาเขาติดสายข้อยถามเจ้าแหน่
เจ้า สมน้ำหน้าเจ้าน่ะ
เขาโทรมาคือติดสาย เขาว่าสิซื้อข้าวมาฝากนี่ บ่แม่นไป
ข้อยให้เจ้าถ่ายมันครบซะก่อน
ไป ไปซื้ออยู่ร้านเขาพู้นใด
อืม
ไปซื้ออยู่ร้านเขาพู้นใด
โกสุมหมดน่ะ โอ้ร้านเขาอยู่ไส
ชาไข่มุกนี่แหม นี่ใกล้ใกล้นี่แหม
ร้านเขาอยู่ไสบ่บ่ทันเห็นหนังสือ
ข้างเซเว่น
อ้าวข้างเซเว่นก็จะช่างที่ไปเซเว่นเฮ็ดหยัง
เซเว่นเซเว่นเลยรถตัดเซเว่นใส่
อี
อือ เซเว่นบ้านแพงนี่แหม
เอาอยู่บ้านแพงบ่ บ่ทันเห็นติเซเว่นบ้านแพงอยู่ไส
เนี่ย
อืม
เออ
โอ้โฮอีหลีอะ
นี่ไปซุมื้อเช้า เที่ยง แลง เช้า เที่ยงแลง
เออบ่มันมีพระบายอีกอยู่
นั่นเออบ่พะนะ
โอ้ อือ บ่ ป๊าด สีเหลืองกับสีแดง
อืม
ส่ำพ้อบ่ถูกกันมื้อนี้
ไฟลงขาว
เดี๋ยวกินแล้ว
ส่ำพ้อบ่ถูกกัน
สีแดงใส่เรามารับทรัพย์วันนี้
กินแล้วก็
ป๊าด ข้อยก็สิรับทรัพย์คือกัน
กินแล้วไปล้างให้เด้อ
ฮะ
กินแล้วไปล้าง
เนี่ย สีแดงเอาสิใส่รับทรัพย์
ป๊าดสีน้ำตาลรับทรัพย์อีกแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจใส่นี่
สามเก้า
มาบ่
แบบมันจับตัวนี้ได้
ซื้อน้ำมาฝากบ่
เสือห้าไว้พระเอกวัดนะยัดไปก่อน
อืมเขาก็ใส่จั่งซี้ล่ะ
ป๊าด เงินบ่ห่า
เอามาเย็บมันบ่มีเวลาเย็บไหม
เอา
อืม
ลืมโอนให้
โอ้ย
ว้าย มื้อนี้วันศุกร์
สิโอนย้ำไหนแม่
เออ นั่นนี่ล่ะ
โอนย้ำนี่กูไปแลกใส่บัดนี้
เออ
แน่ มึงก็บอกว่ามื้ออื่นตั่ว มึงว่ามื้อนี้ตั่ว
มื้อนี้ร้านแม่ยายเขียวกับปิด
เออ
ต้องเฮ็ดแล้วก็ตามเธอต้องหาให้
ธ.ก. ส. เด้ ธ.ก.ส.
โอ้ๆๆๆ
โอ้
ใส่กับข้าวโอนมาเร็ว เอฟมันสิไปสารคามอยู่
บ่มีโอนนำหรอกพี่น้องเอาเงินเจ้าของโอนเอา
มันมีโอนติมื้อนี้ขนมไทยมีสี
บ่
มีฟ้าวโอน
โอนมาด่วนๆแล้วก็แจ้งรายละเอียดมาถามเขาไป
เออ
บ่มีแกงของฉันบ่มีแกงมีผู้เดียว
ธนาคาร
ไม่จริงอ่ะ
จริงสาบาน
คือคือจริงๆน่ะ
ถ้าถูกตาฝ่าพาง
ไม่ไม่
อีหลีเปา
เออ
เปา
ธนาคารอะไร
กสิกร
จริงๆน่ะ จะโอนอยู่ แต่ทีนี้ว่าที่เขาโอนมาให้ทำน่ะเจ้าของเอามาใส่เป็นน้ำมันเลยบ่
เออเออว่ะ
เออเว้าดีนะ
อีหลี
มีเหตุผล
ก็สั่นโอนมาใหม่บอกเขาจะโอนมาใหม่
มันจะเลยบ่พอโอน
ธนาคารหยัง
กสิกร
ว่าประวัติประเวิดก็บ่มีติลูก
อืมไม่ค่อยเช็ค
ธนาคารกสิกร
หมายเลข
ห้าหนึ่งเก้า
เดี๋ยวเอาให้
อืม
ห้าหนึ่งเก้า
สองสองสาม
สองสองสาม
หกสองเจ็ดหก
หกสองเจ็ดหก
โอ้ บ่ทันได้ซื้อเลขอยู่ สิซื้อเลขเด้อบัดนี้
คือสิผู้เดียวเนาะอัน
พี่น้อง ป๊าด อันยายดูกมาแล้วเฮ้ย
เรียนมาหากูแล้วก็แล้ว
เอา
ผู้เดียวก็แสนหนึ่งพู้นแหม
อุสาธุ
โอ้ยอยากกินนะ
ให้นางน้ำเลย
ร้านใดนี่
น้ำขึ้นมา
ร้านเดียวกันเนี่ยล่ะนี่ครับไปซื้อมาว่าหันนี่
มะนาว
ต่อไปซื้อไม่เถอะ
อ้าวให้ข่อยไปยังไดรถอีฟเอาไปแล้ว
อ้าว คือบ่กินชาไข่มุก
ตายแล้วไงซาไข่มุกฆ่าข้อตายเลย
อืม บัดไปชาไข่มุกนี่คือไปดีแท้
ไปโกดสมกันแล้ว
ก็บ่ได้ไปเดะล่ะ
เอาแต่ว่าก็บ่ได้เห็นนางหลายมื้อแล้วเดะซาไข่มุกก็ได้
มามื้อคืนนี่ก็ คืนนี้เห็นอยู่เดะล่ะ
เอาถือไว้ก่อนเอาเอาให้ซีมใช้มันจั่งบ่เมื่อยแขนเจ้า
บ่ข้อยแชะข้อยแล้วล่ะ สิปิดคลิปแล้ว
เอาติ เอาติเอาศิลปินแกรมมี่ที่ท่านมา
ค่อยๆค่อยๆซื้อ ค่อยๆเสื่อนเลขน้ำเจ้าถือเสียบ่บ่
เอาท่านได้ซื้อเลขอยู่
จักเคยถูกอยู่เดะล่ะเทื่อหนึ่ง
ได้แรกๆเนาะ
อืม
เอาเจ้าขายดิ
บ่ข้อยซื้อนำเขา
แล้วเธอซื้อเลขตัวใด
ข้อยบ่ได้ขาย
ฉัน ฝันได้
ห้าศูนย์บ่
หืม
เข้าแก๊ปบ่
อืม
เข้า
ฉันซื้อห้าร้อยแล้ว
เอาเลย
50 บ่
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ข้อย
ฝันบ่ได้
ข้อยฝันว่าเขาให้เงินห้าร้อย
อาจารย์หวังกับฝันได้ห้าศูนย์
อาจารย์หวังก็ฝันได้ 50
เออไปเลยอัดไป
แม่ยายลอนดอนฝันว่า เลขออกห้าศูนย์
อืม
กับห้าแปด
เจ้าขัดฟัน โอ้ยมีแต่เลขกูห้าแปดกูซื้อบ่ได้ อายุพอ
นั่นล่ะ
อยากซื้ออายุพอ
อ้าว
โอ้ขนลุกมันตรงกัน
เล่าอันรถเล่ารถลงคลองไหม
อ้าว คือซื้อบ่ได้
เลขอันนำ
เดี๋ยว
ห้าแปดอัน
หนึ่งนำนำหนึ่งนำ
ๆเดี๋ยว ๆเดี๋ยว
ห้าแปดอิหยังก่อหกแปดห้าห้าแปดหกน่ะอัน
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่านเบิ่ง เช็กเบิ่งเลขก่อนว่าเจ้าใดอั้นบ่อั้นพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องหวัดดีครับ
อืมอืมอืมเก็บคะแนนไปซื้อ
หวัดดีครับ
พาไปซื้อเลขจั่งสิมาเบิ่งคลิป
เออ